โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ กับซีน้องฟูนะผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ต่อนะ โอเค ก็นั่นแหละ เมื่อเกิดเสียงผมไม่ค่อยมีก็ขอไปนะฮะ ตอนนี้คือไฟล์ที่ผมอัดไปอะ เสียงไม่มีครึ่งนึง และสิ่งสำคัญคือผมจะนิดเดียวพอนะประมาณสิบห้านาที <laughs> ผมก็อ่านได้มากนะ อืม อย่างที่เห็นนะฮะเนี่ยแหละที่ผมไปหามา คือมัน อื้อหือแม่งเอ้ยโอเค วันนี้มาตกแต่งบ้านดีกว่านะ โอเค โอ้ ไม่รู้จะหาคำพูดอะไรแบบมาทรมานตัวเอง โอเค รู้สึกว่าผมจะ อ่า ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ กดสโตนนะ อืม เกมเล่าเรื่อง อ่า ที่ผม แล้วกันนะ ว่าทำไมผมถึงได้บัตรใหม่นะ หนึ่ง คือไฟล์ที่ผมอัดไปอ่ะ แม่งมันคือมันได้ยินครึ่งนึงนะ แล้วอีกครึ่งนึง มันไม่ได้ครึ่งนึงดิ มันจะได้ยินแบบ คือมันไม่ได้ครึ่งนึงดิ มันแบบไงนะ มัน มันได้ยินเสียงครึ่งนึงอ่ะ คือมันได้เสียง ได้ยินเสียงครึ่งคลิปอ่ะ และผมตัดไปปุ๊บ เพราะว่าพอตอนนั้นคือแม่ผมโทรมานะ แล้วผมก็อัดทีอีกทีนึง และมัน โอเคนะฮะ อืม แล้วมันคือเสียงอะ มันได้ครึ่งนึงนะ แต่ ไม่พูดเลยละ ปวดหัว อ่ะ โอเค มาแต่งอะไรนิดหน่อยแล้วกัน ว่า อ่า ตอนนี้ก็นั่นแหละที่ประสบปัญหาคือแม่งโปรแกรม อ่า แอคชั่นผมนะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะ แบบที่ ที่คุณเคยรู้นั่นแหละว่า มันไปเร็วปกตินะ แบบมัน แบบ มันพูดแบบผิดๆไง นั่นแหละ ที่แบบคนบอกว่า เอ้ย ไม่ พี่มันเป็นอย่างงี้ มันเป็นอย่างงี้ มันเป็นอย่างงี้นะ ก็นั่นแหละ นั่นแหละ ผมถึงไม่อยากถ่ายนะ แต่ว่ามัน มันใส่ อ่า โปรแกรม เวกัส ได้ไง แต่ว่าผมไม่ใส่แล้วกัน ใส่ใน แอคชั่น แล้วกัน เฮ้ย ผมจะใส่ใน อ่า เฮปเซียแล้วกันนะ ถ้าเกิดภาพไม่ชัดก็ขอ ก็ขอไปด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อของทีมไง โอเค วันนี้มาแค่นี้เดียวนะ มาตกแต่งบ้านนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากนะ อารมณ์ไม่ค่อยจะมีแล้ว หิวข้าวด้วย ปวดท้อง กลางคลิปเลย โอ้ อ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค ก็มาตกแต่งบ้านนิดหน่อยละกัน เพราะผมก็ไม่อยากจะนะ <laughs> พอแล้ว ผมไม่ค่อยจะมีอารมณ์ ไม่ใช่อารมณ์อย่างนั้นนะ คืออารมณ์แบบการเล่นแล้วแบบมันมันล่อยหลอไปละ เพราะว่ามันท้อไง ผมอัดไปปุ๊บแล้ว ไฟล์มัน ไฟล์เสียงครึ่งนึงอะ คือคุณ คือเข้าใจไหม เข้าใจไหม คือไฟล์ ไฟล์เสียงนะ มันได้ยินเสียงครึ่งคลิป อีกครึ่งคลิป มันไม่ได้ยินเสียงนะ นั่นแหละปัญหา กูไปหาอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปหานางไม้กันนะเนี่ย โอ้ย คืออย่างหนึ่งที่ผมท้อมากสุดคือ มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย โอ้ย คือผมไม่รู้จะหาวิธีนะ ถ้าเกิดมันหาวิธี มันไม่หาวิธีไม่ได้หรอก คือ อ๋อ คือมันก็ มันต้องอ่านอย่างเดียวแล้ว คือผมต้องใส่เพลงทั้งคลิปไง แล้วก็คุณดูแบบว่า โอ้ คลิปมันทั้งคลิปเกินนะ มันก็ไม่อยากจะอะไรยังไงนะ คือมันเปิดเพลงทั้งคลิปอะ อะ เรียกคนดูมันก็ มัน มันก็คงแบบ ไม่มีเสียงคนพูดแบบมันก็เบื่อสิ นะ ผมก็ต้องอัดใหม่นะ งั้นผมจะอัดไม่เยอะกัน ผมจัดประมาณ สิบห้านาทีนะ <laughs> อารมณ์ไม่ค่อยดีเลย <laughs> อยากจะร้องไห้ แม่งเลยนะ เออ มีข้างนอกเสียงรบกวนหรือว่ามีคนพูดอะไรมากมายก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าบ้านผมนะมีเด็กเล่นนะ ก็ อืม มันไม่ใช่ห้องส่วนตัวหรอก มันเป็นห้องอะไรนะ เป็นห้อง มันก็ส่วนตัวแหละ แต่มันไม่ใช่ส่วนตัวเยอะไง มันส่วนตัว มันก็ส่วนตัวนิดหน่อยนะ แต่ว่าเสียงไม่ใช่ส่วนตัวไง มันเสียงเหมือนกล้องนะ มันไม่ได้เสียงอัดแบบ แบบเสียงเก็บไง มันเป็นเสียงแบบเสียง เสียงกระจายไง อืม นะ เดี๋ยวก็นั่นแหละที่ผมบอกว่าผมอยากได้เงินมาทำบ้านนะ เออ ฟรีดอมก็ไม่ส่งเงินให้ที น้อยใจตัวเองเนื้ออนาถอยากเป็นทาสความรัก โอเค โอ้โห ไม่พอด้วย ไม่พอด้วย ชิบหาย วายวอด เอาไง ไม่ไปหาเขียดไปหาด้วยอะประเด็น โอเค เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น อืม คลิป เอ่อ หลังคลิปแล้วกัน เอ้ย หลัง หลังไม้กันนะ ผมจะเปลี่ยนเป็น อะไรนะ เป็นไม้แล้วกันนะ อืม เอ้ย ไม่ดิ เออ เป็นไม้ดีกว่านะ อืม ตรงนี้ก็ โอ้ย เดี๋ยวผมจะพาไปเลยกันนะ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆละ จบๆไปเลย จะได้ปิดถ้ำ จะได้ปิดตายตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้กันนะ เดี๋ยวผมขอเอาหินแล้วกัน ผมจะปิดตายเลยล่ะ ผมแบบ ผมปิดแบบปิดแบบชิดเลยนะ โอเค เอา แล้วอันนี้จะไหน โอเคเราก็ไม่เรื่องเล่าอะไรมากมายนะก็ อย่างนึงเนี่ยก็เอาเรื่องเรื่องไอดอลผมแล้วกันไอดอลไอดอล Minecraft ที่ว่าเล่น Minecraft แบบเป็นทั้ง mod ทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไอดอล Minecraft คือผมอ่า mod แล้วกันตอนที่ คนที่แบบเป็นไอดอล mod ของผมแล้วกันนะเป็นของคือลุงเบสนั่นเองนะแบบ คือสตีฟคุงนั่นแหละแล้วก็เป็นคอมมานด์บล็อกด้วยนะก็เขาเซียนในการพวกนี้ไง นะแล้วก็เขาตอนนี้เขาเขียน mod แล้วไงอืมความชอบแต่ละคนมันก็เปลี่ยนไปนะก็ อืมแต่ผมก็ชอบแบบคือเขาชอบผมแบบ แบบผมชอบเขาแบบเขียน mod ไงแบบดีมากนะ ผมเล่นละผมเล่น mod เขาละการเล่นคราฟเนี่ย หนุกมากนะต่อให้แบบไม่ต่อให้แบบผมไม่ได้โหลดตัวอัปเดตมาผมก็แบบเล่นมันนะ อืม โอเคก็ คือเขาเป็นคนเนี่ยแบบ ลุงเบสเป็นคนที่แบบเล่นเขียน mod แบบได้เก่งมากนะแบบโคตรแบบเป็น แบบไงเป็น เป็น เป็นพระเจ้า mod เลยกัน นะไม่รู้อะน่าจะพูดว่าจะพูดอะไรเปรียบเทียบกับลุงเบสดีแบบคือลุงเบสแบบเป็น เป็นมหาเทพการเล่นการเขียน mod นะ <laughs> ไม่ผม ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาคำไหนพูดแบบ เป็นการแบบของลุงเบสดีนะเพราะว่าเป็นไอดอลของผมนะ ก็ในการเล่น mod นะแล้วก็เล่น mod ก็เป็นมีทั้ง อ่าพี่ พี่อะไรวะ พี่พี่ พี่อะไรวะ พี่กระชานะเออพี่กระชาในการเล่น mod นะแต่เขาเล่น mod นั่นแหละอ่ะ อ่ะก็อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำนะเว้ย โอ้ผมไม่ต้องไม่ต้องไปตายละไม่แหละอืม เดี๋ยวผมต้องอาบน้ำแบบสักพักสักพักนะผมจะอาบน้ำ ผมจะตอนนี้อ่า แค่เสียกัน นะ โอ้โห สยองเลยเว้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห จะตะโกนทำไมวะน้องผมตะโกนแล้วขอไปด้วย เออก็ ส่วน พี พี นะไอ้น้องผมคือ Xnest กับ พี ซี แล้วก็ Speed นะอืมเพราะว่าเขาเล่น คุณนั่นแหละโอเคขอไว้นะคือน้องผมก็เป็นงี้แหละคือผมอยากจะ ไปตีมันมาก หัวร้อน หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน อืม มันไส้นะ คือโอ้แบบ ผมยัง ปวดหัวกับอะไรนะกับ ผมยังปวดหัวกับ คลิปของผมอยู่เลย นะ คือมันไม่น่าทำกับผมแบบนี้เลยผมจะได้ตัดต่อคลิปอยู่แล้วคลิปแบบคือมันดีมากนะแล้วแต่ละแต่ละแต่ละ แต่ละเวลาเนี่ยมันคือแบบผมพูดทุกคลิป พูดทั้งคลิปเลยคือไม่มีส่วนไหนที่ผมต้องตัดอะ แต่โอเคคลิปนี้ผมขอ ผมขอนะ ผมขอ ผมขอนะ ผมขอนะ ประมาณสิบกว่านาทีนะ ผมไม่ไหวละ แต่อาบน้ำมากนะ อืม แล้วก็สอนผู้หญิงนะ <laughs> อยากจีบสาว แต่ไม่กล้าจีบ โอเค หืม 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 เจ้าคือไผ เจ้าคือไผ ต้องยิง โอ้โห โอ้โห ไม่กล้าลงละ อุ้ย เจอเหล็กไม่ได้ครับ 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 เจอเหล็กไม่ได้ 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 โอเค โอเค เจอเหล็กไม่ได้ เจอเหล็กไม่ได้ ต่อให้เหล็กน้อย อุ้ย อยากลงมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้า คลิปหน้า แบบคลิปหน้า คลิปหน้า คลิปหน้า คลิปหน้านะ เออ ผมลืมไปอย่างหนึ่งคือ ลืมอย่างนึงคือ ผมไม่ได้ลงทะเบียนนะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปลงนะ ให้มัน อาจจะยาวแล้วกันนะ โอเค โอเค เล่นอีกสักห้า อีกสักนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะไปละ เพราะว่า คลิปผมแม่งมันตัดตอนที่แบบว่าเก้านาทีกว่าๆเนี่ย มันจะตัดเลยนะ มันจะตัดไปเลยนะ อือฮึ โอเคเลยแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะมาไปอีกครั้งนึงนะ ก็แค่นี้แหละ พูดไอดอลของผมแล้วกันอืม โอเค ส่วนวันเสาร์นะ ส่วนวันเสาร์นะ ผมจะลงคลิปตอนประมาณเช้าๆหน่อยนะ เช้าๆนะ แต่ก็ขอให้ดูให้ทันนะ นะ ต้องดูให้ทันนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ น่าจะคลิป คลิป คลิปอีกคลิปนึงนะ ต้องดูให้ทันนะ ต้องดูให้ทันนะ เพราะว่าผมจะไปงานวันเด็ก ไม่ใช่งานวันเด็ก คือผมตอนนี้ผมโตแล้วนะ แต่ผมจะไปงานน้องของผมนะ คือผมต้องไปตามแบบ ตามแบบเขาด้วยไง คือแบบต้องไปถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ตาม ผู้ใหญ่ผมอะต้องเป็นแบบเป็นรุ่นแบบเป็นพี่ชายอะที่ดีนะ <laughs> นั่นแหละ เอ้ย นะฮะ โอเค แต่ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นไม้กันนะ เดี๋ยวผมอาบน้ำผมจะขึ้นมาแล้วมาตั้งทำอีกทีนึงนะ โอเค ก็มีแค่นี้แล้วกันนะ ผมจะมานิดเดียวไม่มาเลยมากมายนะ เสาร์อาทิตย์นี้ผมก็ขอเสาร์วันเสาร์นะ ผมจะลงคลิปประมาณยี่สิบกว่านาทีนะ ส่วนวันอาทิตย์ ส่วนวันอาทิตย์วันนี้นะ คลิป คลิปนี้ผมจะลงวันอาทิตย์นะ คือ อ่า สักครู่นั่นนะ นะ ก็ผมจะลงวันอาทิตย์นะ ก็อาจจะ อาจจะแบบ อาจจะน้อยไง อ่ะ โอเค ก็คือใครชอบก็อย่าลืมกด กดไลค์ Subscribe ก็ได้นะ คือใครที่เป็นคนดูใหม่ก็มา Subscribe ก็ได้นะ อย่าลืมกด อย่าลืมกด Subscribe ก็ได้นะฮะ กดไลค์ กด Subscribe ก็ได้ แล้วก็ชวนเพื่อนๆ หรือว่าพวกเพื่อนนะ มาดูกันด้วยนะ เพื่อ ความสนุกนะ โอเค คลิปผมจะลงทุกๆวันนะ จันทร์ถึงพฤหัส จันทร์ถึงจันทร์ทุกทุกวันไง จันทร์ถึงวันศุกร์จะลงคลิป มินิเกมนะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะลงคลิป Let's Play เกม Live เกม เกมนะ เกม เกม Minecraft เกม Live นะ เป็นส่วนเกม Minecraft นี่เป็นพวกอ่าการเล่นคราฟกับเป็นพวกมอดนะ อืม เอ้ยตาฝาดปะวะ ทำไมนะโอเคก็ นะฮะก็ถ้าเกิด ใครที่เป็นคนดูใหม่ๆหรือว่า อ่าเพิ่งสมัครอีเมล YouTube ใหม่ๆก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ โอเค ช่องนี้ก็เป็นช่องเล็กๆน้อยๆนะก็เพื่อความสนุกคุณดูด้วยกันนะถ้าอยากให้ผมไปตะลุยที่ไหนก็ผมเป็นมนัสลานะผมจะไปตะลุยให้ดูนะ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ